แล้วตอนนั้นเราภูมิใจกับการหาเงินเรามาได้ขนาดนี้ เราวางเป้าหมายว่าเราอยากเป็นนักธุรกิจ ทำให้พอเข้ามหาลัยพี่เลือกเรียนแบบว่าสายทางธุรกิจเลยไหมคะ
เรียน ไม่ตอนนั้นเรียนโรงแรมท่องเที่ยว
ทำไมถึงไปเรียนโรงแรมท่องเที่ยว
เขามาแนะแนว
อ๋อรู้ว่า
แล้วทีนี้เสร็จ
รู้สึกว่ามันสวยอย่างเงี้ยเหรอ
รู้สึกมันได้เงินเยอะ
<laughs> ก็เลยเลือกที่จะไปเรียน
ใช่แล้วก็ประกอบกับช่วงนั้นน้าอยู่อเมริกา
อา
แกต่ อด็อกเตอร์อยู่อเมริกา
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยการโรงแรมการท่องเที่ยวตอนนั้นมันอยากจะขึ้นเรือสำราญ
อา
เราอยากเริ่มขึ้นแล้วก็อยากไปเรียนต่อเมืองนอก
ค่ะ
แล้วก็คุยกับยายว่าอยากไปอยู่อเมริกา แล้วทีเนี้ยพอเราก็เลยงั้นไปสายโรงแรมท่องเที่ยว
ค่ะ
ของสมัยนี้มันไม่มีละคือเมื่อก่อนมันคือโรงเรียนนำสถาบันนำร่อง
ค่ะ
สถาบันฝึกอบรมวิชาการโรงแรมและการท่องเที่ยวโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อา
คือเอาง่ายๆเมื่อก่อนน่ะ ท่องเที่ยวและไกด์มันยังไม่เปิดในมหาลัย
มหาลัยไม่มี อา
ไม่มี ทีเนี้ยถ้าอยากต้องมาเรียนหลักสูตรเร่งรัดซึ่งพอมันหลักสูตรเร่งรัดเนี่ย2
ค่ะ
ปีอ่ะเบ้นปีนึงปิดเทอม7 วัน
ฮะ เรียนทั้งปีอย่างนั้นเลยเหรอคะ
เรียนทั้งปีปิดเทอม7 วันเป็นโรงเรียนที่ปฏิบัติการจริงๆสมมติอ่ะเข้ามาไอเบรกกันก่อนรับน้องกัน1
อา
เดือนแรกเนี่ยเรียนอย่างเดียวกัน ทุกคนเรียนรวมมหาลัยเนาะเรียนรวมพอเดือน2ปุ๊บอาทิตย์แรกเรียนอาทิตย์2เข้าแลบถ้าเรามีสาขาตอนนั้นสอบได้ไกด์แต่ไม่เรียนไกด์เพราะเราไม่ตื่นเช้า
ค่ะ อา <laughs>
ก็ไปตอนนั้นดูหนังเรื่องพริกขี้หนูกับหมูแฮม
อา ถ่ายเมืองนอก เมืองนอก
ถ่ายเมืองนอกก็เลยอยากไปเป็นเชฟอยู่เมืองนอกก็เลยไปเลือกสาขา
อา
F&B Food and Beverage Management
ค่ะ
แล้วก็เรียนเสร็จก็เข้าแลบเข้าแลบก็จะมีห้องแลบเหมือนศูนย์ฝึกปฏิบัติการว่าอันนี้เป็นห้องเสิร์ฟเป็นร้านอาหารแล้วก็แลบที่ทำอาหารมันเป็นเหมือนในรายการทีวีทุกวันนี้
อา โอเคค่ะ
มันจะเป็นแลบแบบนั้นแต่มันจะเป็น theater นะเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นซึ่งมันก็จะอยู่
อาๆ ๆ
บล็อกใครบล็อกมัน
Station ใคร station มันเอ
ใช่ ซึ่งจะข้างขวาคือ
อ
EFAC
อา
อะไรอย่างเงี้ยข้างเพื่อนเราอีกข้างซ้ายคือใครซึ่งมันก็จะเรียนแลบ
<laughs>
เรียน
อ้าว
อีกวีคหนึ่งส่งฝึกงาน
โอ้โฮ
ฝึกงานเลยฝึกงานโรงแรมจริงเลย
เราก็ได้ไปฝึกงานจริงในโรงแรมเลย
แล้วก็ฝึกงานจริงโรงแรมเลยเป็นประหนึ่งเป็นพนักงานโรงแรมเลยก็จะ
แล้วตอนนั้นชอบไหมคะ
สนุกมากชอบมากสมมติเราเข้า6
อือฮึ
โมงเช้าออกบ่าย 3ไม่กลับบ้าน ขอฝึกแผนกอื่นต่อ
ต่อ
จนถึง4 ทุ่มขอฝึก front office ขอฝึก
อ๋อ
F&B ขอฝึกเสิร์ฟขอฝึกแม่บ้านขอฝึกครัวขอฝึกทุกแผนก
ทุกหน้าที่
ถ้าเขาให้โอกาสเราก็จะเลือกที่จะฝึกทำเลย
อืม